เหตุเกิดประมาณเย็นๆคือชาวบ้านก็รู้สึกว่ามันผิดปกติ น้ำทะเลอะไรประมาณสาดเข้ามานะครับ ต้นมะพร้าวนี่ล้มระเนระนาดเลย
บ้านพัง ฝนตกน้ำท่วม ชีวิตชาวบ้านลำบากมาก
คิดว่าผมเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับได้รับทุนการศึกษาของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ทำให้สามารถทำงานให้กับสังคม ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเพื่อนมนุษย์
60 กว่าปีที่แล้วนี่นะ มหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก เราซึ่งเป็นผู้ที่ถือว่ารอดชีวิตจาก วาตภัยครั้งนั้น วันนี้ได้พบกันดีใจจัง
คือสมัยนั้นถ้าคิดว่าถ้าไม่มีทุนก็คง ไม่ได้เรียนจบจนกระทั่งรับปริญญา
ดีนะที่เรามีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ซึ่งท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณเรามาเห็นว่าเราเดือดร้อนจากพายุแฮเรียต ท่านพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานทุนการศึกษาสงเคราะห์ ดร.อามัดนี่มารู้จักตอนได้รับทุนการศึกษา มารับทุนในที่เดียวกันคือศาลากลางจังหวัด คือทางอำเภอท่าศาลาก็ประกาศ ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุแฮเรียตวาตภัยว่างั้นเลยนะที่ บ้านพังบ้านเสียหายงี้นะครับทรัพย์สินเสียหายนี่ก็ให้ยื่นคำขอทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ถ้าไม่ได้ทุนคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เรียนก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองและครอบครัวนะครับ ปัจจุบันก็ รับตำแหน่งนะครับคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยปัตตานี ผมเกษียณมาแล้ว9 ปีนะครับก็คิดว่าเรายังมีประโยชน์มีคุณค่าที่จะ ทำงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการหลักสูตรสาขาบริหารการศึกษาด้วยนะครับซึ่งเปิดปริญญาโทอยู่แล้วก็ปีหน้าก็จะเปิดระดับปริญญาเอกเมื่อได้รับตำแหน่งคณบดีก็จะเป็นความรับผิดชอบที่สูงขึ้นอีกงานนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายและเป็นความรับผิดชอบที่ต้องใช้กำลังใช้เวลาซึ่งก็เป็น ความภูมิใจว่าเราอย่างน้อยเราได้ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่เล่าเรียนมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์
เป็นคนที่ว่าให้หลักการให้ความรู้แนะนำแนวทางในการเรียนนะคะแล้วก็ในหลักการบริหาร
อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนครอบครัวคนก็เป็นพ่อคนที่สอง
แกจะสละเวลาของตัวเองเวลาไหนก็เวลานั้นที่ลูกศิษย์ว่างพร้อมที่จะคุย
จะคอยถามคอยติดตามตลอดว่าเรียนได้ไหมมาอยู่ที่นี่อยู่ได้ไหมในต่างศาสนาเพราะที่นี่ส่วนมากจะเป็นศาสนาอิสลามเนี่ย
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นมหาลัยวากัฟ วากัฟแปลว่าเป็นมหาลัยการกุศล ซึ่งอาจารย์ก็อุทิศทั้งชีวิต คิดว่าตัวเองถ้าจบมาแล้วเกษียณอายุราชการแล้วก็จะต้องทำเพื่อสังคม เหมือนกับที่อาจารย์ได้มาทำเพื่อกับให้กับสังคม
ใช่แล้วครับ อย่างที่ท่านดร.อามัดได้บอกไว้ เราทุกคนที่โชคดีนะครับจากจุดเริ่มต้นที่เราเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนประชาบาลที่ถูกพายุพัดพังและภายหลังพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือพวกเด็กๆที่อยู่ห่างไกลแต่พระเจ้าแผ่นดินก็ยังทรงมองเห็นเสมอ และยังทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน พระองค์ท่านได้ เห็นถึงความสำคัญความเดือดร้อนของประชาชนผมได้ ติดตามข่าวคราว พระองค์ท่านได้มอบ อุปกรณ์การศึกษาให้กับนักเรียนยากจนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ได้กับ นักเรียนยากจนและก็ ทุกคนมีโอกาสได้เรียน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
เรานึกเสมอว่าเราเป็นเหมือนกับลูกพระองค์ท่าน
ครับ
นะแต่รับทุนถ้าไม่งั้นเราไม่มีโอกาสได้เรียน
ครับ
แล้วเราความสำเร็จขณะนี้ได้เนี่ยก็เพราะเรา นึกถึงพระองค์ท่านนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ปัจจุบันทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์อมัดยี่สุนทรงและรองศาสตราจารย์อุดมศักดิ์มะหมีนรวมถึงนักเรียนทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ทุกคนได้น้อมนำหลักการทรงงานเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและมั่นคงอย่างเต็มกำลังความสามารถ